สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่การงานการเงินความรักโดยรวมนะคะ ของท่านที่เกิดราศีมีนลัคนามีนค่ะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวหรือดูเป็นแนวทางดูเป็นความเพลิดเพลินเนาะ วีคนี้นะคะ ราศีมีนลัคนามีน ในเรื่องของ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนเนาะ นะคะ ในวีคนี้ ในเรื่องของการเงินคุณค่อนข้างที่จะเด่นนะ เพราะว่ามีสิบเหรียญเข้ามาในไพ่ไพ่หลักนะคะ แล้วก็มีอัศวินถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงาน แล้วก็ได้เงินนะคะ เป็นช่วงที่เงินไหล เข้ามานะคะ แล้วก็ เด่นนะคะ เด่นในเรื่องของการเงิน ที่ผ่านมาคุณอาจจะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะ เหนื่อยกับการหาเงิน กับความขยัน คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีสองเหรียญที่ผ่านมาคุณเหนื่อยกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประดังคุณนะคะ แต่คุณก็สามารถควบคุมทำให้ การเงินของคุณสมดุลและผ่านไปได้ คุณมีการเริ่มต้นใหม่ คุณมีความพยายามมีแรงบันดาลใจอยู่ในใจของคุณ มีเหมือนกับว่า คุณพยายามที่จะ คาดหวังในในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ ในเรื่องของการงาน ดังนั้นคุณค่อนข้างที่จะมีไฟ มีแรงนะคะ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรค เป็นคนมองมอง เหมือนกับว่ามองอ่าไปในไปข้างหน้ามองไปในทางสิ่งที่ดีนะคะ ดังนั้นช่วงนี้คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นพลังที่ดีสำหรับคุณ คุณมองโลกในแง่ดีเนาะ เพราะว่าเหรียญเข้ามาในตำแหน่งแล้วคุณก็ได้เงินด้วยนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะพันจะฟันฝ่าไปได้นะคะ แล้วก็จะแก้ไขปัญหาไปได้ เพราะว่าคุณ ต่อสู้กับปัญหานั้นนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่ามี เจ็ดนะคะ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้เท้าเข้ามาเนาะ แต่เมื่อเหมือนกับว่าเมื่อคุณมีแล้วนะคะ คุณก็อาจจะ ต้องช่วยเหลือคนรอบตัวคุณนะคะ คุณต้องช่วยเหลือคนรอบตัวคุณ หรือว่า หรือว่าเป็นไปได้ที่คนรอบตัวคุณก็เป็นฝ่ายช่วยเหลือคุณเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะขยันหาเงินนะคะ กับปัญหาที่เข้ามารุมเร้าคุณ คุณก็ในเรื่องของการงานนะคะ คุณก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ในเรื่องของการงาน ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นนะคะ และทำด้วยความจริง เหมือนกับทำด้วย ด้วยกำลังของตัวเอง ด้วยความเต็มใจ ด้วยความมุ่งมั่นประมาณนี้ค่ะ เด็ดขาดนะคะ แต่ว่าบางครั้งถ้าเราใช้หลักที่ว่า เด็ดขาดมากเกินไป มันก็ไม่ ไม่ดีกับตัวเรานะคะ บางครั้งก็ต้องดูสภาพแวดล้อมด้วย เพราะว่าในขณะนั้น ในขณะ รอบตัวของคุณมีสี่ดาบนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณเพิกเฉยหรือว่ารู้สึกว่าคุณนิ่งกับสถานการณ์รอบตัวประมาณนั้นค่ะ ที่เข้ามาเป็นดาบให้กับคุณ ถ้าปัญหารอบตัวของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนมิตรสหายหรือว่า ครอบครัวของคุณที่ทำให้คุณเหนื่อยหรือลำบากใจนะคะ คุณก็ต้องนิ่งก่อนเนาะ นิ่งก่อนสภาวะนะคะ แต่ค่อยๆแก้ปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันที่เรื่องของคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจกัน คุณก็ คุณก็ต้องนิ่งก่อน แล้วก็ดูสถานการณ์นะคะ แต่อย่าเพิ่งเด็ดขาด เพราะบางครั้งคุณเด็ดขาดแล้วปัญหามันก็จะเรื้อรังนะ แล้วก็เรื่องราวมันก็จะยาวนะคะ ถ้าพูดถึงปัญหาที่ใช้ความเด็ดขาดงั้นคุณต้องนิ่งไว้ก่อนนะคะ สถานการณ์ก็นิ่งไว้ก่อน มันก็จะทำให้คลี่คลายแล้วแก้ปัญหาไปได้ เพราะว่าดูแล้วมันมีเก้าทุเก้าไม้เท้านะคะนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เข้ามา เก้าไม้เท้าคือว่า มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะทำงานหนักนะคะ แต่คุณก็สู้ คุณก็ฟันฝ่าอุปสรรคนั้นนะคะ ขอให้คุณอดทนและก็ฟันฝ่าไปได้แน่นอนนะคะ เพราะใจของคุณเป็นเก้าไม้เท้า คุณทำทุกอย่างเลยนะคะ รับทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ขยันและมีไฟ การเงินของคุณวีคนี้จะดีมากเลยนะคะ มีโชคแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้ได้รับเงินอยู่เรื่อยๆ แต่ว่างานที่คุณได้รับอาจจะค่อนข้างที่จะหนักอยู่ แล้วก็มีหลายงานมากมายนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นในผลรวมของไพ่สิบใบนี้นะคะ ก็หมายถึงว่า ทุกอย่างจะคลี่คลายและจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกิดจากการกระทำของเรา เกิดจาก การได้เรียนรู้แก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาคุณสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ก็คือคุณจะได้รับผลของการที่คุณต่อสู้และคุณตั้งใจมุ่งมั่นให้มันผ่านให้มันสำเร็จประมาณนี้ค่ะ Wheel of Fortune ก็คือจะมันมันเหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่ ผลได้จากการกระทำของเรานะคะ รอเวลาที่จะให้ทุกอย่างขับเคลื่อนไปไปแบบตามธรรมชาตินะคะ แต่ขอให้คุณ มีไฟอยู่แล้วนะ คุณมีไฟมีความมุ่งมั่น ตั้งใจทำงาน ตั้งใจแก้ปัญหานะคะ บางทีก็อาจจะทำเพื่อ คนของคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินเด่น แล้วก็ในเรื่องของการงานคุณค่อนข้างที่จะหนักเข้ามา แต่คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ แต่การแก้วิธีการแก้ไขปัญหาคุณต้องระมัดระวังในการการแก้ปัญหา เพราะว่าการเด็ดขาดมากเกินไป มันก็จะมีผลเสียนะคะ เพราะว่าสภาพรอบตัวของคุณค่อนข้างที่จะมีดาบด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณโสดช่วงนี้คุณอาจจะ คุณอาจจะเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาชอบคุณหลายคนก็ได้ หรือว่า มีคนทำให้คุณ กำลัง หรือเราไปชอบคนที่เขา เอ่อ มีหลายคนนะคะ เราเรื่องราวอาจจะสลับกันนะคะ ดูแล้วแต่ว่าคุณมีไฟในการที่จะ มีไฟนะคะ มีไฟในการที่จะคบหาก็เป็นไปได้ค่ะ สถานการณ์ช่วงนี้ในเรื่องของความรักของคนโสดนะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณหลายคน หรือว่าคุณเข้าไปชอบคนที่เขามี มีเหมือนเขา เขาเรียกว่า อ่า เป็นที่นิยมอะนะคะ เป็น เป็นเหมือนกับว่ามีเสน่ห์เนาะนะคะ มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าถ้าคุณสู้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คบหาแต่ต้องใช้เวลานะคะ สำหรับคนที่ ชีวิตคู่นะคะ หรือว่าได้มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังมีความสุขนะคะ แล้วก็ถึงแม้ปัญหาบางอย่างที่มีอยู่ก็จะสามารถแก้ไขและปรับจูนเข้าหากันได้ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับปัญหาที่เข้ามาค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะคะ Wheel of Fortune เข้ามาความรักของคุณจะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากการที่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีเงินเข้ามานะ มีเงินแล้วก็มีหกเหรียญนะคะ แล้วก็มี Wheel of Fortune รู้สึกว่าเงินของ คุณจะเน้นไปเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะทำได้ด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินอยู่เรื่อยๆประมาณนี้นะคะ แต่เรื่องของการแก้ไขปัญหาคุณต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในวีคนี้ คืออย่าเด็ดขาดมากเกินไปประมาณนี้ค่ะ บางทีก็ปรับสมดุลเข้าแก้ไขปัญหาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะว่ามี Wheel of Fortune ขึ้นมา ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้รับฟังซึ่งกันและกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า ไพ่ต้องการบอกอะไรคะ ราชินีถือไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ เรื่องของการงานคุณ ก็เด่นเหมือนกันนะคะ วีคนี้ เรื่องการเงินการงานเด่นนะคะ ช่วงนี้คุณอยู่ในตำแหน่งของหน้าที่การงานนะคะ มีความรับผิดชอบ แต่ว่าบางอย่างถ้าหากคุณยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่าแก้ไขปัญหาไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องใช้ระยะเวลาในการตัดสินนะคะ เพราะว่ามีสามไม้เท้า คือบางครั้งคุณก็ต้องปรับจูนเพื่อที่จะทำให้งานหลายๆอย่างนะคะ สามารถเชื่อมโยง มีสื่อสารหรือว่าเขาเรียกว่า สื่อสารเจรจาเนาะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเข้าหากันนะคะ ติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณบางครั้งมันต้องมันต้องต้องใช้เวลาในการที่จะ ตัดสินใจหรือ